พ่อจ๋าแม่จ๋ายายพินเจอนกอะไรก็ไม่รู้เหมือนนกปากห่างนะแต่มันสีดำตัวใหญ่จะเล่งเท่งเลย เยอะมากเลยเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยอย่าว่ายายพินบ้าตื่นตูมนะอันน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะเห็นไหมเยอะมากเลย นะมันเหมือนนกปากห่างนะเหมือนนกปากห่างแต่ตัวมันสีดำจ้ะ หรือว่ามันเป็นนกลูกนกปากห่างที่สีดำ ธรรมดานกปากห่างจะมีสีเทาใช่ไหม อันนี้ไม่ใช่จ้ะสีดำสีดำสีดำดำปีหลีเลยนะแต่ตัวเหมือนนกปากห่างเลยเยอะเลย เยอะมากโอ้คาบงูโอ้คาบงูใหญ่จัง น่ะดูอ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 ่ะ เดินไปดูใกล้ๆนะ เฮ้ย มีหลายร้อยเลย เยอะมากอ่ะ ทำไมมันเหมือนนกปากห่างแต่มันสีดำพ่อจ๋าแม่จ๋า เห็นกันไหมเห็นกันไหม เดินไปเดินไปใกล้ๆแกกระต่ายตื่นตูมอีกละ ทุ่งนาแถวบ้านยายพินนะ นะเดินไปใกล้ๆเดี๋ยวดูดูดู ขอถ่ายหน่อยเดียวขอถ่ายหน่อยเดียวนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะอุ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 นน่ะ อุนน่ะอุนน่ะ อุนน่ะอุนน่ะ มันเยอะจริงนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋าเยอะจริงเยอะจริง โอ้ยหลายร้อยอ่ะ เพิ่งเคยเห็นนะสีดำแบบเนี้ย ปกติจะเป็นนกปากห่างสีเทาๆอ่ะใครรู้ช่วยบอกนะ ไม่ได้แกล้งโง่นะโง่จริงจ้ะเอาแกบินมาหาฉันเหรอ อันน่ะอันน่ะอันน่ะ อันน่ะ อันน่ะ เฮ้ย เยอะทำไมเยอะขนาดนั้นน่ะ แต่อันนู้นน่ะสีเทานะที่เด่นๆนะเด่นๆนะตัวเดียวเป็นแบบโดดเดี่ยวว่าเป็นสีเทาแต่ที่เป็นฝูงคือสีดำหรือว่านกปากห่างยายวัยเยา เยาวัย ใครรู้ช่วยตอบหน่อยนะใครรู้ช่วยตอบหน่อยนะสวยงามมาก เออ เพิ่งเคยเห็น นะ โอ้ โห มันดำปีเลยนะพ่อจ๋าแม่จ๋า ดูกลัวยายพินไหมเนี่ยกลัวไหมเนี่ยแต่ฉันไม่ได้ทำอะไรแกหรอกนะ เพราะว่านกปากห่างนี่เป็นสัตว์สงวนจ้ะ ทำอะไรไม่ได้นะใครอย่าไปทำอะไรนกนะ จ้ะโหสวยงามมากจริงๆ นกอ่ะมันจะไม่ค่อยมีอันตรายเพราะว่าเพื่อนๆสังเกตไหมนกจะมีจ่าฝูงนะนกจะบินเป็นแถวเป็นเส้นตรงแบบไม่ใช่เป็นเส้นตรงนะนกจะไม่บินแบบโฉโลเฉล่นะนกฝูงใหญ่อะ เพื่อนๆสังเกตไหม นกก็ยายพินเคยตากหมูไว้นะถ้านกจะมากินอ่ะจะมีจ่าฝูงมาก่อนตัวหนึ่งมากินกินกินและถ้ากินแล้วเขาก็จะบินไปสักแป๊บแล้วเขาก็มาลงกินใหม่ แล้วถ้าเกิดรอบสองเขากินแล้วไม่มีอันตรายเขาก็จะเรียกเพื่อนมาเพื่อนๆดูนะนกมันจะมีจ่าฝูงจ้ะ เขาจะบินไปเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยนะ สวยงามมากแค่นี้แหละ ถ่ายให้ดูอีกนี่กระแตแต้แวด กระแตแต้แวดจะไม่ค่อยกลัวคนหรอกจ้ะ บินไปไหนแล้วล่ะ ไปแสนไกลละ มันเป็นอะไรที่ชอบมากเจอทุ่งนาแล้วต้องถ่ายเจอนกแล้วต้องถ่ายมันเป็นความชอบส่วนตัวนะ อย่าว่ายายพินบ้าเลยนะ อย่าว่ายายพินบ้ากันนะมันเป็นความชอบส่วนตัวนะจ๊ะ ที่เจอแล้วต้องถ่ายจ้ะ มองเห็นบ้านลูกชายยายพินอยู่ใกล้ๆนั่นแหละ จะมาเอาใบไม้ไปทำปุ๋ย ทุ่งนาบ้านยาย